ในช่วงเวลาที่หลายคนไม่ทันได้ตั้งตัว ข่าวหนึ่งได้กลายเป็นกระแสใหญ่ในโลกออนไลน์และในสื่อบ้านเรา เมื่อมีภาพและรายงานว่าทหารไทยได้ชูธงชาติบริเวณแนวชายแดน ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน หลายคนอาจสงสัยว่าการชูธงชาติหนึ่งผืนจะสำคัญอะไรนัก แต่สำหรับทหารที่ยืนหยัดปกป้องแผ่นดิน การกระทำเช่นนี้กลับเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงศักดิ์ศรี เกียรติภูมิและความเป็นเอกราชของชาติไทยเหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงภาพสวยงามที่ถูกแชร์ต่อๆกันบนโซเชียล แต่ยังเป็นสัญญาณที่ส่งไปถึงทั้งเพื่อนบ้านและมหาอำนาจทั่วโลกว่า ไทยพร้อมจะยืนหยัดในสิ่งที่ตนเองเชื่อและปกป้องผืนดินที่บรรพบุรุษรักษาไว้ หลายทศวรรษที่ผ่านมาปัญหาความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะกัมพูชาและเมียนมา เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้จะมีการเจรจามีการทำข้อตกลงหยุดยิงและมีการประชุมในหลายเวทีแต่ความตึงเครียดก็มักกลับมาอีกครั้งเสมอ และครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันจุดเริ่มต้นมาจากการที่ทหารทั้งสองฝ่ายต่างพยายามรักษาพื้นที่และอำนาจการควบคุม เมื่อเกิดความเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย เช่นการสร้างสิ่งปลูกสร้างการลาดตระเวนหรือแม้แต่การปักเสาธงก็สามารถนำไปสู่การปะทะหรือการประจันหน้าที่ร้อนแรงได้ สำหรับทหารไทยที่ปฏิบัติการอยู่ตามแนวชายแดน การชูธงชาติไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เพราะมันหมายถึงการประกาศชัดเจนว่าพื้นที่ตรงนี้คือแผ่นดินของไทย และไม่มีใครสามารถล่วงล้ำได้โดยไม่ถูกตอบโต้ เมื่อภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกมา คนไทยจำนวนมากต่างรู้สึกสะเทือนใจ บางคนถึงกับน้ำตาคลอเพราะมันสะท้อนความกล้าหาญและความเสียสละของทหารไทยที่ต้องยืนหยัดในจุดที่เสี่ยงที่สุด เพื่อให้คนไทยทั้งประเทศยังสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบ หากมองในมิติทางการเมืองการชูธงชาติของทหารไทยในครั้งนี้ยังมีนัยสำคัญที่ซ่อนอยู่ เพราะในช่วงที่ผ่านมามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลไทยบางครั้งแสดงท่าทีลังเลหรืออ่อนข้อในเวทีระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในเรื่องสิทธิการครอบครองพื้นที่บางจุดตามแนวชายแดน การที่ทหารในพื้นที่ตัดสินใจยกธงขึ้นจึงเป็นการตอกย้ำว่าแม้การเมืองในกรุงเทพมหานครอาจเต็มไปด้วยการประนีประนอม แต่ในสนามจริงๆทหารไทยยังคงปฏิบัติภารกิจเต็มที่เพื่อรักษาอธิปไตย ย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เหตุการณ์การชูธงชาติในสถานการณ์วิกฤตไม่ใช่ครั้งแรกสำหรับกองทัพไทย หลายสิบปีก่อนในยุคสงครามปราบคอมมิวนิสต์ทหารไทยก็เคยใช้สัญลักษณ์ธงชาติเป็นเครื่องยืนยันความมั่นคงของพื้นที่ที่ถูกยึดคืนมาได้ไม่ว่าจะเป็นในป่าเขาหรือหมู่บ้านห่างไกล การได้เห็นผืนธงโบกสะบัดคือสัญญาณแห่งชัยชนะและความปลอดภัย และครั้งนี้ที่ชายแดนก็ไม่ต่างกัน เพียงแต่สื่อสังคมออนไลน์ทำให้ภาพนั้นแพร่กระจายรวดเร็วและส่งผลสะเทือนถึงหัวใจของผู้คนในวงกว้าง แต่ในอีกมุมหนึ่งการชูธงชาติอาจถูกตีความโดยฝ่ายตรงข้ามว่าเป็นการยั่วยุ หรือเป็นการท้าทายสิทธิอธิปไตยในมุมมองของพวกเขา นี่จึงทำให้สถานการณ์ยิ่งซับซ้อนขึ้น เพราะสิ่งที่สำหรับไทยคือการประกาศศักดิ์ศรีอาจกลายเป็นการจุดชนวนความไม่พอใจของอีกฝ่าย และทำให้ความตึงเครียดขยายตัวในเวทีโลกความเคลื่อนไหวเล็กๆเช่นนี้ก็ถูกจับตามองเพราะเพียงธงผืนเดียวสามารถเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจในภูมิภาคได้ หากพูดถึงความรู้สึกของชาวบ้านในพื้นที่ชายแดน พวกเขาเองเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ทุกครั้งที่มีข่าวการปะทะหรือความตึงเครียด พวกเขาต้องอพยพ ต้องหนีภัย และต้องทนกับความไม่แน่นอนในชีวิตประจำวัน การได้เห็นทหารไทยยืนหยัดชูธงชาติในดินแดนที่พวกเขาเรียกว่าบ้าน จึงไม่ใช่เพียงการแสดงสัญลักษณ์ แต่มันคือการยืนยันว่าพวกเขาจะไม่ถูกทอดทิ้ง การมีธงชาติไทยปักอยู่ตรงนั้นหมายถึงพวกเขายังอยู่ใต้ร่มเงาของชาติ และยังมีความหวังว่าจะได้ใช้ชีวิตอย่างมั่นคงปลอดภัย หากมองจากด้านจิตวิทยาสังคมการชูธงชาติยังสร้างผลกระทบที่สำคัญต่อความรู้สึกร่วมของคนไทยทั้งชาติ เพราะในยามที่สังคมไทยกำลังเผชิญกับความแตกแยกทางการเมือง เศรษฐกิจและปัญหาภายในมากมายการได้เห็นภาพเช่นนี้กลับทำให้ผู้คนรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง มันคือการปลุกพลังแห่งความเป็นไทย ความรักชาติและความภาคภูมิใจในกองทัพที่ทำหน้าที่แทนพวกเราทุกคน แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กองทัพในหลายเรื่อง แต่ในสถานการณ์ที่ต้องปกป้องแผ่นดิน ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทหารเหล่านี้คือด่านหน้าแห่งความมั่นคง อย่างไรก็ตามการยกธงชาติไม่ได้หมายความว่าสถานการณ์จะจบลงด้วยสันติทันที ตรงกันข้ามนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นขององค์การเจรจาที่ยากลำบากยิ่งขึ้น เพราะฝ่ายตรงข้ามย่อมไม่ยอมรับง่ายๆว่าพื้นที่นั้นเป็นของไทยการทูตการเมืองและการทหารจึงต้องเดินไปพร้อมกัน ไทยต้องใช้ทั้งกำลังและปัญญาในการรักษาสมดุล เพื่อไม่ให้สถานการณ์ลุกลามจนกลายเป็นความขัดแย้งใหญ่โต เมื่อมองในระดับอาเซียนเหตุการณ์นี้ยังส่งผลต่อการประเมินภาพลักษณ์ของไทยในสายตาประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจ เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่าไทยไม่ใช่เพียงประเทศที่พร้อมเจรจาอย่างสันติ แต่ยังสามารถแสดงพลังและความเด็ดขาดได้หากถูกท้าทาย ในยุคที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ท่ามกลางการแข่งขันของมหาอำนาจโลก ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐจีนหรือรัสเซียการแสดงออกเช่นนี้อาจกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มหาอำนาจต้องคำนึงถึงจุดยืนของไทยมากขึ้น ภาพทหารชูธงชาติอาจกินเวลาหลายวินาที แต่ผลกระทบของมันอาจยาวนานหลายปี เพราะมันจะถูกจดจำเป็นสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ เหมือนกับเหตุการณ์ที่ทหารสหรัฐอเมริกายกธงบนเกาะอิโวจิมาในสงครามโลกครั้งที่สอง ภาพนั้นไม่ได้เป็นเพียงหลักฐานของชัยชนะ แต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและความเสียสละตลอดกาล และในครั้งนี้สำหรับประเทศไทยภาพทหารไทยที่ชายแดนก็อาจถูกจดจำในลักษณะเดียวกัน สุดท้ายแล้วคำถามที่หลายคนอยากรู้ก็คือหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ไทยจะสามารถรักษาความสงบตามแนวชายแดนได้หรือไม่ จะมีการเจรจาใหม่หรือสถานการณ์จะรุนแรงขึ้น เราอาจยังไม่มีคำตอบชัดเจนแต่สิ่งที่ชัดเจนแล้วก็คือคนไทยทั้งประเทศได้เห็นถึงความกล้าหาญของทหารไทยที่ไม่ยอมถอยหลังแม้เพียงก้าวเดียว และได้เห็นว่าผืนธงไตรรงค์ยังคงโบกสะบัดอย่างภาคภูมิใจบนแผ่นดินที่บรรพบุรุษมอบไว้ให้เรา นี่คือเรื่องราวที่ไม่ได้เป็นเพียงข่าวประจำวัน แต่คือบทเรียนทางประวัติศาสตร์ที่ย้ำเตือนเราทุกคนว่าเอกราชและอธิปไตยไม่เคยได้มาโดยง่าย และไม่ควรถูกมองข้ามแม้เพียงเสี้ยววินาที ได้กลายเป็นกระแสใหญ่ในโลกออนไลน์และในสื่อบ้านเรา เมื่อมีภาพและรายงานว่าทหารไทยได้ชูธงชาติบริเวณแนวชายแดน ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน หลายคนอาจสงสัยว่าการชูธงชาติหนึ่งผืนจะสำคัญอะไรนัก แต่สำหรับทหารที่ยืนหยัดปกป้องแผ่นดิน การกระทำเช่นนี้กลับเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงศักดิ์ศรี เกียรติภูมิและความเป็นเอกราชของชาติไทยเหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงภาพสวยงามที่ถูกแชร์ต่อกันบนโซเชียล แต่ยังเป็นสัญญาณที่ส่งไปถึงทั้งเพื่อนบ้านและมหาอำนาจทั่วโลกว่า ไทยพร้อมจะยืนหยัดในสิ่งที่ตนเองเชื่อและปกป้องผืนดินที่บรรพบุรุษรักษาไว้ หลายทศวรรษที่ผ่านมาปัญหาความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะกัมพูชาและเมียนมา เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้จะมีการเจรจามีการทำข้อตกลงหยุดยิงและมีการประชุมในหลายเวทีแต่ความตึงเครียดก็มักกลับมาอีกครั้งเสมอ และครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันจุดเริ่มต้นมาจากการที่ทหารทั้งสองฝ่ายต่างพยายามรักษาพื้นที่และอำนาจการควบคุม เมื่อเกิดความเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย เช่นการสร้างสิ่งปลูกสร้างการลาดตระเวนหรือแม้แต่การปักเสาธงก็สามารถนำไปสู่การปะทะหรือการประจันหน้าที่ร้อนแรงได้ สำหรับทหารไทยที่ปฏิบัติการอยู่ตามแนวชายแดน การชูธงชาติไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เพราะมันหมายถึงการประกาศชัดเจนว่าพื้นที่ตรงนี้คือแผ่นดินของไทย และไม่มีใครสามารถล่วงล้ำได้โดยไม่ถูกตอบโต้ เมื่อภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกมา คนไทยจำนวนมากต่างรู้สึกสะเทือนใจ บางคนถึงกับน้ำตาคลอเพราะมันสะท้อนความกล้าหาญและความเสียสละของทหารไทยที่ต้องยืนหยัดในจุดที่เสี่ยงที่สุด เพื่อให้คนไทยทั้งประเทศยังสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบ หากมองในมิติทางการเมืองการชูธงชาติของทหารไทยในครั้งนี้ยังมีนัยสำคัญที่ซ่อนอยู่ เพราะในช่วงที่ผ่านมามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลไทยบางครั้งแสดงท่าทีลังเลหรืออ่อนข้อในเวทีระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในเรื่องสิทธิการครอบครองพื้นที่บางจุดตามแนวชายแดน การที่ทหารในพื้นที่ตัดสินใจยกธงขึ้นจึงเป็นการตอกย้ำว่า แม้การเมืองในกรุงเทพมหานครอาจเต็มไปด้วยการประนีประนอม แต่ในสนามจริงๆ ทหารไทยยังคงปฏิบัติภารกิจเต็มที่เพื่อรัก